แพนจะไปเยอรมันเยี่ยมน้องสาว สามีน้องเป็นคนเชิญ แล้วก็สปอนเซอร์ให้ด้วย แต่ผู้ยื่นไม่ได้ทำงาน ไม่ได้มีเอกสารการทำงาน จะผ่านไหม ก็ไม่มีปัญหาใครๆที่มายื่นเยี่ยมเยียนเยอรมัน ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำงานกันทั้งนั้น คือไม่ได้ทำงานไม่ได้หมายความว่าวันๆไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็
คงมีอะไรทำนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้เป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่ได้แบบประจำไง
อันนี้คือเรียกว่าเป็นวีซ่าเยี่ยมญาติสายตรงใช่ไหมเพราะว่าไปเยี่ยมน้องสาวผู้เชิญก็ใบการันตีอย่างเช่นเยอรมนีเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสสเปนออสเตรียอะไรอย่างเงี้ยพาสปอร์ตตาประทับเข้าไทยรูปภาพความสัมพันธ์เขาเคยมาไหมสามีของน้องสาวอ่ะถ้าเคยมาก็รูปถ่ายคู่กับสามีน้องสาวหรือคู่กับน้องสาวเฉยๆก็ได้แล้วตัวน้องสาวเองก็มีทะเบียนสมรสที่ยืนยันว่าเป็นสามีภรรยากับผู้เชิญจริงส่วนตัวเราก็มีทะเบียนบ้านหรือสูติบัตรที่เชื่อมโยงว่าเป็นพี่สาวน้องสาวกันจริงเราก็ส่งเอกสารส่วนตัวของเราให้ครบแค่นี้วีซ่าเยี่ยมญาติสายตรงก็ผ่านได้แต่บางคนเป็นเยี่ยมญาติทางอ้อมอันนี้ก็ลำบากหน่อยอาจจะไม่มีพวกหลักฐานราชการที่แสดงความสัมพันธ์